มีแฟนหรือว่าไม่มีแฟนอย่างไหนดีกว่ากันค่ะ เรายังมีติวเตอร์รักค่ะ รุ่นใหญ่เลยที่จะมาให้คำแนะนำในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์กันนะคะ
ถ้าพวกหนูหนูว่าหนูพร้อมหนูมีความรู้สึกเอ้ยมีความสุขเข้ามาแล้วไม่ทำให้เราเกิดความเสียหายเราไม่ได้เสียหายร่างกายเราไม่ได้เสียหายจิตใจเราไม่เสียหายครอบครัวไม่ได้เสียหายสังคมไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครการมีแฟนก็โอเคอะจริงไหมฮะแต่ถ้าในขณะเดียวกันเราไม่มีแฟนฉันก็อยู่ได้ฉันก็ทำได้ฉันก็ได้ทุกอย่างเรามีเพื่อนเรามีการแชร์กันระหว่างเพื่อน มันก็เป็นความสุขเพราะฉะนั้นองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวที่จะเป็นคำตอบกับตัวเราไม่ต้องไปรุกไปคืบไปเฟ้นไปหาไปปิดกั้น ไม่มีบวกหรือมีลบค่ะ
เรามานั่งมองว่าถ้าเกิดเรามองว่าแฟนคืออะไรแฟนคือคนรักใช่ไหม เราอยากให้ใครสักคนมารักเราใช่ไหมแล้วเราอยากจะรักเขาถามว่าเรารักกันไปทำไม เราอยากจะมีความผูกพันทางใจ ที่จะทำให้รู้สึกว่ามีใครสักคนจะเป็นเพื่อนเราในหลายๆด้านเพราะในความรักนั้นเนี่ยจะต้องเป็นยังไงครับจะต้องผูกพัน จะต้องช่วยเหลือกันแต่ถ้าเกิดเป็นความรักแค่พึ่งพาอย่างเดียวเนี้ยอย่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมารักเรา take care เราอย่างดี take care เราไปโน่นไปนี่เลี้ยงโน่นเลี้ยงเราอย่างนี้วันหนึ่งอาจจะไปเลี้ยงคนอื่นก็ได้นะถ้าเกิดเราจะมีคนรักในช่วงวัยนี้เนี่ยความรักที่จะทำให้อยู่กันยืนยาวเพราะพวกเราคงอยากเจอรักแท้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่อยากจะเปลี่ยนแฟนไปทุกๆเดือนใช่ไหมฮะ ความรักอันนั้นมันมีพื้นฐาน มันต้องมีพื้นฐานความเหมาะสม พื้นฐานของโอกาส บางคนนี่อาจจะเป็นคนรักได้แต่อาจจะไม่เหมาะสมถูกไหมครับถ้าเกิดเรานั่งมองความเหมาะสมเนี่ยเราจะต้องนั่งมองความเหมาะสมอะไรบ้าง เหมาะสมตั้งแต่วัยถ้าเกิดตอนนี้เราไปเรียน เราเรียนหนังสืออยู่แล้วเรามีคนรัก ถ้าเกิดคนรักทำให้เราเรียนดีขึ้นเราควรจะมีไหม แต่ถ้าเกิดคนรักทำให้เราเรียนไม่ดีขึ้นขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบเราสมควรจะเสี่ยงอันนั้นไหมเราต้องตัดสินใจอันนี้ก่อนเพราะเวลาจะรักใครสักคนที่เสี่ยงนะ เสี่ยงว่าเขารักแล้วก็จะอยู่กับเราไหมเขาบอกบางคนบอกเหมือนซื้อลอตเตอรี่ ซื้อแล้วมันจะถูกหรือมันจะถูกลูกกินรวบเราก็ไม่รู้ ถ้าจะมีคนรักอย่างที่น้องคนนั้นตอบถูกต้องต้องมีสติ อย่าใช้สตังค์อย่างเดียว นะอย่าไปหาคนรวยอันนั้นสตังค์นะสตังค์ไม่ได้ต้องมีสติว่าอย่างนี้อย่างนี้และจำนะครับถ้ามีคนรักที่ดีดีกว่าไม่มีคนรัก แต่ถ้าเกิดมีคนรักไม่ดีอยู่คนเดียวดีกว่า
ใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร